วันนี้เป็นครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆแบบ เหมือนฝนจะตกแต่ก็มีแดดอยู่นะ แต่ว่าหมอกลง ลงลงแรงมากนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ตี๋มายก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะคะ ถ่ายคลิปให้ดูก่อนแล้วค่อยจะขึ้นไลฟ์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จอดนานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว นี่นะคะ ถนน นะคะ จอดนานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถเมล์ก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ ตี๋มายก็ต้องรีบถ่ายคลิปนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นเขานะคะ โทรศัพท์ตี๋มายมันมันร่วงนะคะ ร่วงบ่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะพาเดินไป ดูตรงนู้นนะคะ ดู ครึ้มๆนะคะ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ <laughs> ตี๋มายกลัวฝนตกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านใครไม่รู้นะคะ ไม่รู้เจ้าของเขาอยู่ไหมนะคะ เงียบมากเลยเมืองนี้ เป็นเงียบๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน จะไปถ่ายตรงนู้นดูนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ อู้แต่ว่าบรรยากาศนี่สวยมาก ก็จะเดินไปนะคะทุกคน หมานะคะ เรากลัวหมาหมากัดนะคะ เราต้องรีบนะคะ นี่นะคะ ดูสวยๆนะคะ ครึ้มๆนะคะ จะไปถ่ายตรงนู้นดูนะคะ มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านที่เขาติดขายนะคะ โอ้โห นี่นะคะ แดดจะออก ถ้าแดดออกมันก็จะเป็นนี่นะคะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวตี๋มายก็จะ ลงคลิปนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ทีนี้ ตี๋มายก็จะ นั่นแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> หมาเห่านะคะ <laughs> หมาเห่านะคะ เดี๋ยวหมากัดดากเอานะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่บ้านเขาสวยมากเลยนะคะ บ้านสวยมากเลยบ้านหลังนี้นะคะ นะคะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ดอกไม้ นี่นะคะ โอ้โหเดินเดินกลางถนนมากนักเลงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ